สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะ มื้อนี้แม่ทองไปใส่มองเด้ แม่ทอง นี่ปลาซีเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแม่น้ำซีเด้อ นี่ได้มาใหม่ๆ ค่ะพี่น้อง นี่ นี่ปลากระแยงนี่ค่ะ ปลากระแยง นี่ ไอ้นี่ปลา อันนี้ค่ะ บ่ได้ตายนี่ ได้มาใหม่ๆ เด้ เห็นบ่ ยังดิ้นดอกแดกดอกแดกอยู่นี่ นี่ปลากระเติบ นี่ปลาเข็ง นี่ปลาเข็งนี่ ปลาเข็งไง นี่ตัวนี้บ่ได้ตายอยู่นี่ ดิ้นดอกแดกดอกแดกอยู่นี่ ปลาหมอ นี่ปลาสูดค่ะ เพิ่นเอิ้นปลาสูดนี่ ปลาสูด อันนี้ปลาปากค่ะนี่ พี่น้อง บ้านแม่ทองเอิ้นปลาปากนี่ ปลาปากแม่น้ำซีเด้อนี่เด้อ อันนี้ปลาตอง ปลาตองกายนี่ค่ะนี่ เห็นบ่ ทันได้ตายเด้อนี่ อ้าปากพะงาบพะงาบเลยนี่ สดๆ ใหม่ๆ เด้อพี่น้องเด้อนี่ เห็นบ่ ปลากระแยงบ่ทันได้ตายอยู่นี่ นี่เรียกปลาปากนะคะ นี่ปลาปากนะ เออ นี่ล่ะเพิ่นว่า ปลาปากว่าเป็นหยังจั่งใส่ปลาปากว่าซั่น มันปากเป็นๆ ว่าซั่นเลยเอิ้นปลาปาก มันเว้าเก่งหลาย มันปากเป็นหลาย เพิ่นเลยเอิ้นปลาปากพี่น้อง เออ นี่ปลาหมอนี่ นี่ปลาหมอกับปลาปากอยู่นำกันเด้อพี่น้องนี่ นี่ปลาหมอกับปลาปากอยู่นำกันนี่ นี่เดี๋ยว นี่จะจับคู่กันนี่ ปลาหมอตายเพราะปากว่าซั่นเพิ่นว่า เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ จับคู่กันได้คักคักคักกันยังว่า นี่ผักเกษตรพี่น้องมึงเนี่ย อีพ่ออีแม่เด้อนี่งามงามพี่น้องนี่ ผักเกษตร ผักเกษตรทางเมืองยโสพี่น้อง มาเบิ่งเอาเด้อนี่ นี่เห็นบ่นี่ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปลาปากว่าซั่น ปลาหมอตายเพราะปากอยู่นำกันพี่น้อง ปลาหมอปลาปาก นี่กำลังจะทำการหมก นี่กำลังตำเครื่องพี่น้อง นี่หม้อหนึ่ง นี่ปลาดุกค่ะ นี่ปลาดุกนี่ สิหมกหม้อเด้อพี่น้อง นี่กำลังจะปรุงเครื่อง กำลังจะเตรียมหมกแล้ว ค่ะ กำลังปรุงเครื่อง กำลังจะเตรียมหมกปลาดุกค่ะพี่น้อง ค่ะ เบิ่งทั้งปลาทั้งดอกไม้พี่น้องเอ้ย เออ เบิ่งทั้งปลาทั้งดอกไม้ เบิ่งแต่ปลาหลายกะสิย้านพี่น้องเซ็ง เออ สิพาเบิ่งดอกไม้งามๆ นำพี่น้อง มีทั้งดอกเฒ่าดอกหนุ่มเด้อพี่น้องเด้อ นี่ดอกเฒ่าเห็นบ่ นี่เฒ่าแล้วนี่ เฒ่าหมดสภาพพี่น้องนี่ นี่เห็นบ่ นี่หมดสภาพแล้วค่ะ ดอกไม้ นี่กำลังงามๆ นี่กำลังอ้อๆ พี่น้อง กำลังอ้อๆ ลืม เว้าผิดแล้วบาด เว้าใหม่เด้อนี่ อันนี้ปลา ได้ละปลาได้ละ นี่บ้านแม่ทองเอิ้นปลากด นี่ปลากด มันบ่ได้ตายเด้อพี่น้อง สดๆ ใหม่ๆ เห็นบ่ ดิ้นดอกแดกดอกแดกอยู่นี่ ปรากฏว่า นี่อันนั้นเขาเรียกปลากดนะคะ ปรากฏว่านี่ปลาหมอค่ะ นี่ปลาหมอ นี่ก็ปลาหมอ นี่ก็ปลาหมอ ก็เลยเป็นว่าปรากฏว่าปลาหมอ นี่ปลาปากค่ะพี่น้อง นี่ปลาปาก ก็เลยสรุปว่าปรากฏว่าปลาหมอตายเพราะปากค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะ ขอจบคลิปนี้ก่อนค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ปรากฏว่าปลาหมอตายเพราะปากค่ะ ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ เลิฟๆ